ไปถึงสวนเช้าวันนี้เป็นเช้าของวันที่ 5 มกราคม ปีพุทธศักราช 2564 ผมพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษกับโครงการ ปลูกไม้เบญจพรรณปลูกไม้ป่าที่สวนป่าตาหมอ นะครับ ที่นี่เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งเกี่ยวกับการปลูกไม้เบญจพรรณไม้พยุงไหหลำนะครับก็แล้วหลายหลายๆได้ด้วยกันกับโครงการโคกหนองนาทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนมาเดินระบบน้ำในการทำระบบน้ำหยด นะครับแต่ก็ไม่เชิงน้ำหยดเพราะว่าน้ำก็จะอยู่ที่บริเวณโคนต้นจะมีความแรงสักนิดหนึ่ง เรากำลังทำงานกันวันนี้กำลังติดตั้งเดินท่อเมน สวนป่าแห่งนี้อยู่ใกล้ๆกับเทศบาล อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้ามาชม โคกหนองนาแห่งนี้ได้นี่คือที่สวนป่าตาหมอนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับว่าทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนเดินท่อกันยังไงติดตั้งกันยังไงบ้างตามไปดูข้างในเลยครับ
ตอนนี้ก็วางท่อเมนสำรองนะครับแบ่งโซน ซีกซ้ายกับซีกขวาโดยควบคุมท่อเมนหลักก็คือ3นิ้ว แล้วมาเข้าท่อสำรอง2นิ้วก่อนที่จะเข้าสาย PE แต่ละแถวแต่ละแถวนะครับ การทำงานของทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนที่อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษกับการติดตั้งระบบน้ำหยด ที่สวนป่าตาหมอนะครับ อยู่ข้างๆกับเทศบาลของอำเภอราศีสไลย ในขณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนเรากำลังกระจายสาย PE เข้าสู่ระบบต้นไม้ระบบน้ำหยดนะครับ การขยายสาย PE ถ้าเราได้แดดดีๆการขยายสาย PE จะง่ายมากนะครับแต่ถ้าช่วงนี้เข้าหน้าหนาวการขยายสาย PE สาย PE จะแข็งการขยายจะลำบากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาขยายเนี่ยต้องระวังอย่าให้สายพับนะครับอย่าให้สายพับหรือสายหักต้องค่อยๆดึงไปคนอยู่ปลายทางก็จะดึงไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่อยู่ปล่อยสายก็ต้องค่อยๆปล่อยแล้วก็คอยมองด้วยครับนะนี่คือการขยายสาย PE
ฮอดกูกล้วยแล้วบ่
อ้อมมาหน่อยหนึ่ง อ้อมไปหน่อยหนึ่ง ดึงไป ครับตอนนี้ขยายสาย PE แล้วครับ แถมนิดหน่อยสักเมตรพอแล้วแถมอ่ะ
ทำมันนั่นกับมาดึงตัวนี้ก่อนจะไปดึงพับแล้วมันก็พับ
ตรงกลางมันหมุนอยู่ เอาเกินสักแค่เมตรเดียวพอตัวเอง เดี๋ยวรอให้นี่เป็นขยายสายก่อนแล้วก็ไปตัด ไอ้สั้นๆเดี๋ยวไปใส่ตรงนี้ได้อยู่ กำลังขยายสาย PE มาแต่ละแถวแต่ละแถวแต่ละแนวนะครับการขยายสาย PE อย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นว่า คนที่ดึงมาเนี่ยก็ต้องคอยหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้สายมันพัน การขยายสาย PE ถ้าขยายช่วงสายๆช่วงบ่ายๆหรือแดดร้อนๆจะดีเพราะสาย PE มันจะนิ่มแต่ถ้าเราขยายช่วงนี้อากาศมันเย็นการขยายสาย PE จะยากนิดหนึ่ง ส่วนคนที่ปล่อยก็ต้องค่อยๆปล่อยไปนะครับอันนี้เราใช้สาย PE 25 มิลนะครับ 25 มิลเพื่อให้มีแรงทนกับระบบหยดน้ำถ้า 20 มิลมันก็เล็กเกินถ้า 32 มิลมันก็ใหญ่เกินก็เลยต้องเลือกความเหมาะสมของต้นทุนด้วยนะครับดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆหมุนไปด้วย
นี่แหละครับ
ตัวเองค่อยๆปล่อยมา ค่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆ รออะไรก็ได้ ปล่อยมาเรื่อยๆปล่อยมาเรื่อยๆ ปล่อยมาเรื่อยๆ เป็น3 นิ้วนะครับไปขยายไปในโซนต่างๆ การออกแบบของโคกหนองนาจะเป็นการออกแบบที่ยากพอสมควรเพราะว่าใช้พื้นที่หลักของตัวพื้นที่จริงมาเป็นการเดินท่อ เพราะฉะนั้นหลายๆคน คิดว่าการออกแบบโคกหนองนาอาจจะออกแบบง่าย นะครับแมคโครขุดง่ายครับ ขุดออกแบบได้แต่เวลาเดินท่อ มันเดินยากเพราะฉะนั้นจึงฝากไปถึง เจ้าของสวนที่ทำโคกหนองนาโมเดลสิ่งหนึ่งเมื่อท่านจ้างช่างไปทำนี่คือข้อสำคัญในการออกแบบนะครับ นิ้วนะครับแหล่งน้ำที่เราใช้คือสระด้านขวามือของผมไม่ใช่จากแท้งนะครับเพราะจากแท้งนั้นน้ำไม่เพียงพอนะครับ เพราะทั้งมีแค่2ใบก็ 4,000 ลิตรเองเพราะฉะนั้นการใช้น้ำเป็นส่วนสำคัญที่การออกแบบและเราต้องพิจารณาแท้งตั้งไว้6 เมตรแรงดันไม่ถึง1 บาร์เมื่อแรงดันไม่ถึง1 บาร์นะครับกับพื้นที่ 6-7 ไร่เงี้ยยังไงก็ไม่พอใช้อย่างแน่นอนเราจึงออกแบบเอาน้ำจากสระ ด้านข้างนะครับก็คือติดตั้งปั๊ม แล้วก็ดูดน้ำจากสระนี้ขึ้นมาใช้ระบบทั้งสวนแล้วก็ใช้ท่อเมนขนาด3 นิ้วนะครับเป็นตัว เดินท่อของการจัดน้ำส่งน้ำไปสู่แต่ละโซนแต่ละโซนแต่ละแปลงแต่ละแปลงของระบบน้ำที่สวนแห่งนี้นะครับนี่คือการดำเนินงานโคกหนองนาที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษกับทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนในวันนี้
ครับเช้านี้เรายังอยู่ที่ตำบลเมืองคงอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษกับการทำระบบน้ำโคกหนองนานะครับแห่งนี้อยู่วันนี้ทีมงานเราทำการติดตั้งปั๊มติดตั้งตัวกรอง เพื่อจะดูดน้ำจากสระออกไปใช้ในระบบทั้งหมด เพราะฉะนั้นการทำระบบน้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของการทำระบบไร่นาส่วนผสม
การทำระบบเกษตรทุกๆอย่างน้ำเป็นแหล่งสำคัญน้ำเป็นสิ่งสำคัญและการวางท่อการใช้ปั๊มต้องมีการคำนวณแรงดันของน้ำปริมาณของการใช้น้ำ ที่นี่เราใช้ปั๊ม3แรงหน้า3เป็นปั๊มไฟฟ้า ใช้ท่อเป็นหลัก3นิ้วใช้กรอง6ชุด เป็นตัวเชื่อมโยงกับการระบบน้ำแต่ละตัวแต่ละตัวเราไปดูครับว่าวันนี้ทีมงานเรานั้นดำเนินงานการติดตั้งปั๊ม ติดตั้งตัวกรองกันยังไงกันบ้างตามไปดูเลยครับท่านผู้ชมครับทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนก็ เอาบิ๊กกันมาใส่อีกหนึ่งตัวให้เป็นการเสริมสร้างบรรยากาศรอบสวนแล้วก็ทำช่วงอากาศร้อนมากๆเท่ากับให้อุณหภูมิของความร้อนนั้นเบาลงและก็เหมือนกับการให้ออกซิเจนในน้ำไปในตัวด้วยนะครับ วันนี้ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนก็เก็บงาน กบท่อเก็บเศษขยะในส่วนต่างๆภายในสวนแห่งนี้นะครับ ระบบน้ำเก่าก็เรียบร้อยแล้ว แรงดีนะครับเย็นถึงนี่เลยเนี่ย หนองนาสวนป่าตาหมอนะครับก็คือปลูกไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้เบญจพรรณเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง เป็นไม้พืชโตเร็วนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนแห่งนี้ได้สวนแห่งนี้อยู่หลัง อบต.นะครับตำบลเมืองคง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ อยู่ด้านหลังของอบต.เมืองคงอยู่ด้านหลังของสนามออกกำลังกายเทศบาลราศีสไลยนะครับอยู่ด้านหลังก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ก็มีต้นไม้ให้ชมหลายๆชนิดด้วยกันแล้วก็มีแนวแบบรูปแบบของการปลูกให้ชมกันนะครับสามารถติดต่อสอบถามเจ้าของสวนตามเบอร์โทรที่ผมให้ไว้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนทดสอบระบบน้ำหยดนะครับอยู่ในขณะนี้ทั้งสองฝั่งทั้งหัวสะพานนู้นด้วยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับตอนนี้ทีมงานเราเดินสำรวจ ไหลไหมครับไหลไหมตัวเอง ตัวเอง ไหลไหม ตรงไหน เดี๋ยวข้ามไป ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่นะครับ แต่ละแถวแต่ละแถวแต่ละโซนแต่ละโซนนะครับผม อันนี้ฝั่งหนึ่งนะครับเราแบ่งเป็น4โซนทั้งหมดนะครับ แบ่งเป็น4โซน ตัวยังหน้าแรงไหม เอาสลับวาล์วฝั่งนี้ตัว เดี๋ยวเราสลับวาล์วนะครับผม
ท่านอาจารย์แล้วบัด
<laughs> ขอบคุณมากครับตอนนี้อีกโซนหนึ่งนะครับที่เราทดสอบ โซนนี้สองฝั่งฝั่งนู้นด้วยนะครับ ตัวนี้ไป จอยไปไงนู้น ถึงนะ ลองเดินดูเลยนะครับคุณนุช เดินดูได้เลยครับ นะครับตอนนี้ทดสอบระบบน้ำ แต่ละโซนแต่ละโซนให้ดูครับ ก่อนที่เราจะมอบงานส่งงานในช่วงบ่ายของวันนี้ก็ทดสอบ กระจายออกเลยครับ
แป๊บเดียวน้ำเปียกหมด
ใช่ครับทีนี้พอฟางมันจะชุ่มน้ำครับผมคุณหมอ นะครับ มันจะเป็นปุ๋ยครับ นะครับจะเป็นปุ๋ย เช็คดู นะครับ เปิดครั้งหนึ่งก็ประมาณเกือบ1,000 หัวนะครับเนี่ย700 กว่าหัว ตอนนี้ก็ทดสอบนะครับเช็คให้เรียบร้อย